สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียจะมาสอนวิธีการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผ่านแอปเป๋าตังค์ นะครับ ในราคา 80 บาทนะครับ วันนี้เป็นไรเดอร์เสี่ยงโชคกันนะครับ เข้ามา ที่แอปเป๋าตังค์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการใส่ เสร็จแล้ว เราก็จะเห็นหน้านี้นะครับ ตัวของ เนี่ยครับคำว่าสลากดิจิตอล นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วจิ้มเข้าไป นะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ อันนี้เราสามารถค้นเลขได้เลยนะ สมมุติว่าเราต้องการ เลขท้ายนะครับ 118 แล้วกัน นะครับ ค้นหานะครับ ตอนนี้ มันจะมีเห็นมาด้านล่างเห็นปะ มันจะมีตัวนี้นะครับ ไม่มีแล้วอะคำว่า 118 อะ เป็นกรรมเมื่อเช้ายังมีอยู่เลย นะครับ อันนี้ครับ สมมุติว่าเอาเป็น ยังมีคำว่า 490 อันนี้เป็นเลขท้าย นะครับ ของรถยนต์นะครับ อันนี้ครับมันก็จะเห็นว่าเห็นบ้างมันจะค้นพบว่า 490 มีนะครับ งวดนี้ นะครับ เลขชุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวของชื่อร้าน ตัวนี้จะเป็นชื่อร้านนะครับ อันนี้ค้นจากหมายเลขนะ น่าจะง่ายสุดนะครับ ต้องการ 490 กี่ใบล่ะ ก็กดเลือกเลยนะครับ อันนี้กดเลือกนะครับ 1 ใบ ต้องการ 1 ใบ สมมุติว่าเราต้องการ ซื้อฉลากที่จากร้าน สมมุติเราต้องการอุดหนุนร้านนี้ เราก็จิ้มไปที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยนะครับ ซื้อฉลาก นะครับ มาเลือกมาตรงนี้นะครับ ร้านค้า เห็นไหมมันจะมีชื่อ ถ้าต้องการค้นก็ตรงนี้ครับ ชนชื่อร้าน นะครับ เข้าไปดูในร้านก็ได้นะครับ ว่าร้านนี้ เหลือบัตรเหลือฉลากกินแบ่งอะไรบ้าง นะครับ เลือกได้นะครับ เราก็กดออกมานะครับ กดออกมาปุ๊บ เราก็เลือกร้านอื่นได้ ร้านไหนเปิดขายอยู่ อันนี้แหม ทันสมัยจริงๆนะครับ โอเค ต้องการซื้อใช่ไหม ตรวจสอบฉลากนะครับ สมมติเขาบอกว่าสามารถซื้อได้สูงสุด 20 ใบ ต่อการทำรายการ 1 ครั้งนะครับ คืออยากซื้อมากกว่านั้น ก็ทำการทำรายการหลายๆครั้งนะครับ ชำระเงินนะครับ ให้จิ้มตรงนี้ นะครับ ปุ๊บ ผ่านตัวของ G Wallet เราไปเติมเงินก่อน สมมติต้องการเติมเงิน กดเติมเงิน นะครับ เติมเงินผ่านอะไรอ่ะ ไทยพาณิชย์ละกัน นะครับ แอปไทยพาณิชย์ นะครับ เราก็มากดตัวนี้นะครับ คัดลอกนะครับ เพื่อไป ทำการ นี่เห็นไหมมันจะมีวิธีบอกอยู่นะครับ เข้าไปที่ แอปพลิเคชัน SCB Easy นะครับ ไปที่เติมเงินพร้อมเพย์แล้วใส่หรือคำว่า e-wallet นะครับ เฮียทำการเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บถอยหลังกลับมาถอยหลังกลับมานะครับอ้าวชิบหายหมดเวลาเวรกรรม ฉลากของฉัน ฮะ ไวจัง อ่ะนี่เอายังอยู่นี่มันยังอยู่นะครับ จิ้มตรงนี้นี่นะครับปึ๊บ กดชำระเงินมี80 บาทแล้วกดยืนยันการชำระใส่รหัส ปึ๊บพอใส่รหัสปึ๊บมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับเรียบร้อย เราไปดูฉลากของฉันปั๊บ ฉลากเด้งมาแล้วนะครับอันนี้คือของเรานะครับง่ายนิดเดียวนะครับในการซื้อฉลากนะครับโอเคอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง MNTV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับจะมีสาระดีๆอย่างนี้มาให้ดูเป็นประจำนะครับสวัสดีครับ